หากินกับการพนันมันไม่เจริญหรอกเงินมันร้อน เดี๋ยวก็หมดบ้านไม่มีให้แม่เห็นสักพักมาแต่งหายการพนันเพราะการพนันสุดท้ายขายแม่
โอ้โห
ตังไปซื้อแล้ว
เพื่อนผม เขาอยากเล่นเอาสนุกแบบคู่หนึ่งสามสี่พันอยู่แต่เขาเหมือนเขาบอก
ไม่สนุกไง
แบบไม่สนุกไงต้องเล่นคู่สองสามแสน
อ่ะกูบอกคนดูนะมึงอ่ะมึงจะไปหาพูดกับใครนะเอากูถามมึงเลยคนดูมึงแทงไปสามแสนอย่างเงี้ยแล้วมึงอยากได้คืนสามแสนที่มึงเสียไปมึงลองไปเล่นว่ะคู่ละห้าพันอ่ะแล้วมึงได้อ่ะ <laughs> กูจะขำแห้งเลยแหละก็ลองแทงไปดูถือว่าสองแสนก็ได้อ่ะแสนเดียวพอแล้วมึงก็ไปตามคู่ละสามพันหมื่นหนึ่งเงี้ยตามได้ก็ให้ทีปากเลยนี่ไอ้เหี้ยตามไปเถอะเจ้าบอกยิ้มแป้นอ่ะโอ้ตามทีพันสองพันรอวันมดอ่ะ
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ออกอังกฤษไปลูกครึ่งควบสองไอ้เหี้ยนึกว่ากินแล้วแปดนาทียิงยิงเข้าประตูตัวเองด้วยโอ้โหจากนั้นเล่นบอลคลองหลังอย่างเดียวเลยไม่บุกแม้แต่นิดเดียวเลย
มันเข้ารอบไปแล้วไง
วนมา
มันเข้ารอบไปแล้ว
วนมาโอ้พระเจ้าโง่
เฮ้ยใจเย็น
แม่งวนไปวนมาจริงอ่ะ
ความจริงอ่ะมันเจอกันอ่ะมันยิงเขาขาดตลอดเลยนะมันเคยเจอกันมามันยิงกันขาดตลอดนะเพื่อน
ใช่
มันไม่มีอันไหนไม่ขาดเลยแต่กูงงว่ารอบนี้ทำไม
มึง สูงสูงสองเหรอ
ใช่สูงสองโดน
เจ็ดแม่หนึ่งเฮียเลย
อุ้ยเลือดออกที่หัว
อังกฤษเหมือนมันเข้ารอบไปแล้วเหมือนฝรั่งเศสอ่ะ
โอ้แต่มันก็น่าจะยิงน้อยมันเอาเอาลูกเก็บลูกหน่อยดิโอ้โหนี่เล่นแบบเดินอะบอลอะเล่นอยู่สี่คนอะกองหลังอะแม็กไกวมั่งไอ้ดำมั่งไปนู่นไปนี่อยู่อยู่ข้างหลังก็อยู่กับโกอะโง่
ครึ่งหลังอ่ะไอ้เหี้ยครึ่งแรกน่าจะยิงได้สองเม็ดด้วยไอ้เหี้ย
เออขอแค่สองเม็ดพอเลยพอเลย
ครึ่งแรกมันก็เสียถูกปะ
เสียดิครึ่งหลังก็เสียคือไม่ได้เล่นแล้วอะนึกออกไหมเล่นครึ่งแรกต่อไปสองแสนแล้วก็สเต็ปไปห้าหมื่นกับครึ่งหลังสี่สิบสี่เม็ดโอ้พระเจ้า
แล้วแบบกูจะพูดยังไงอ่ะมันมันบอลส้นตีนด้วยบอลอังกฤษอ่ะกูบอกเลยมันมันไม่เอาก็คือมันไม่เอาเลยเว้ยมันแบบเอาลูกสองลูกพ่อเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยไอ้รัดฟอร์ดลงปะ
ลงอย่างกากเลยบอลเดินอะ
ตัวเดินนะเดินเดินงานเหอะเดินเล่นไหนพี่มึนอยู่ไหนอะ
ที่กำลังไปบ้าน
เดินเล่นไม่พอเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยบอลเช้ากูแทงไปแสนหนึ่ง
เออแบ็คหาลูกตุ้มดีมีปะ
โดมินิกันน่ะกูกูกูอยู่รองไปตอนมันตอนไอ้เหี้ยนั่นนำหนึ่งศูนย์กูก็อยู่รองไปลูกหนึ่งไอ้เหี้ยยิงสองศูนย์โดนยิงสองหนึ่ง
แต่คู่ที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยกูวัดจัดเลยอะดึงไอ้ฟ้าขึ้นมาฟ้าฝากให้หน่อยห้าแสนวัดดวงเลยไอ้เหี้ยเสือกสวนกับเพื่อนกูอีกยัดแม่พอรู้ไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> พอบอลจบเพื่อนกูบอกเพื่อนกูลองกูต่อเสือกสวนกันอีก
ลองไปเวลาเห็นสองลูกว่ามันไม่ยิงสักทีไง
โอ้ยกูกำลังจะตาย
ต่อนี้มันต้องยิงกี่ลูกพี่หมัด
ดีแล้วเพื่อนมันอาจจะจบสองสองก็ได้เพื่อน ไม่ขาดหรอก
เป็นไปได้อยู่แต่มันก็แลกกันอยู่แหละ
แลกไอ้เฮียแล้วมันบุกอยู่ฝั่งเดียวเลย
แต่มันก็ไม่ค่อยไม่มันไม่ค่อยบุกแบบไปข้างหน้ามากนะเว้ยสีขาวอะก็บุกแบบอยู่ข้างหลังดึงช้าของมันอะ
ไม่จะไม่เพียหรอกก็ไม่รู้ครับต้องลองดู
เบอร์มิวด้าเนี่ยบอกให้ยาวราคาแม่งจากครึ่งลูกอะ
มาพี่มืดให้ผมจับให้พี่มืดตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ใช่ไหม
เมอร์บิด้ามันเก่งนี่ถูกปะเตะ
เอาตัวนี้หน่อยดิ
ใช่
ไก่มันเตะไก่เฮียอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้นะพี่มืดเดี๋ยวเป็นพี่ว่า
เก่งอยู่นะมันเจอลีกกากอ่ะบอลโลกเปล่าวะเมอร์บิด้าเซนวีเซนเซนอะไรเนี่ยเซนวีโอ้โหเคยชนะเขามาสี่สามเลยนะไอ้เหี้ยเปลี่ยนเก้า
คนดูบอกว่ามาเมอร์เบอร์มิวต้าราคาไหลจัดพี่ตอด
ราคาไปต่อ
ราคาไหลต่อไงราคาแข่งโป๊กอะมีอีกเม็ดอะไรเงี้ย
คืออะไรวะผมเลยไม่เป็นมาบอล
ราคาไหลต่อนี่ไปสูงดีป่าวะบอลมันสูงไหมวะคนดู
วันนั้นเอ้ยพี่ตอดแล้ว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 ตอนนั้นพี่ได้เท่าไหร่เมื่อวานเมื่อวานอะพี่ได้เท่าไหร่เม็กซิโกพี่ตอดคนดูบอกเม็กซิโก
บอกได้แหละ
แข่งไหมล่ะคนดู
<laughs>
<laughs>
<laughs> ลองดูอะมันเป็นนั่งงอมเหมือนกูกับเพื่อนกูเนี่ยวันอังคารกูต้องหาจ่ายเขาอีกเนี่ยอีกล้านหกล้านล้านล้านห้าล้านหกเนี่ย
โอ้
โอ้โหเหี้ยเห็นแล้วคิด
โอ้
ก่อนนี้ บี เค แปด
งงดิผมแทงไม่เป็นอะแทง
ตายอยู่ไหนวะ
ผมเล่นไม่เป็นอะงงดิ
ฟ้านอน
ไม่นอนสิฟ้านอนไม่ได้ฟ้าต้องโอนตังให้ฉันก่อน
ฟ้าจะนอนฟ้าง่วง
ไฟฟ้าถอนได้กี่บาทวะเนี่ยบัญชีแม่งโอ้ถอนได้หกแสนคุยฝากห้าแสนถอนได้หกแสนเหลือคาไว้ให้กูอีกสี่แสนนะให้กูมานั่งซุนอีกนะเหี้ยกว่าจะถอนได้ถอนพรุ่งนี้นู่นอีกคุย
พี่พี่หมัดมีคนบอกว่าในคลิปในคลิปสองคนที่บอกว่าผมจะเลิกเล่นการพนันทุกวันนี้แทงไม่หยุดพี่
เอ้า
ทุกคนดูดิ
ไม่พูดเลย
เออ
ต้องสู้ชีวิตมันต้องสู้นะเพื่อนเนาะ
กูมาเยอะยืมมาเยอะด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะ
ไว้
เอ้า
กูก็ไม่ต่างจากเพื่อนหรอกเนี่ยถ้าจบอาคารเนี่ยถ้ามันยังเป็นสภาพนี้อยู่นะ
<laughs>
พี่ว่าผมกำลังจับให้นะพี่ใส่ยาสลบไปละ
ปล่อยคือบอกเลยนะวันเกิดเพื่อนกูว่าใครชวนกินเบียร์กินไม่ลงอ่ะกินอันนึงอ่ะใจอยู่กับแต่กับบอลอ่ะ
<laughs>
ต้องขึ้นไปดูต้องขึ้นไปแทงอ่ะแล้วบอลเตะแล้วด้วย เพื่อนพูดอะไรก็มืออ่ะไม่ได้มือหรอกเออเออเอออคุยคำสองคำอ่ะแต่ใจอยู่กับบอลอ่ะเคยเป็นปะ
เป็นดิ
พูดแบบพูดไปเถอะไอ้เหี้ยพูดไปกูไม่ฟังหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูแดงไปเยอะ ไอ้รวยฝาสร้างบ้านเนี่ยเด็กสร้างบ้านแม่งฟาร์มสร้าง
เฮ้ยมันไหลต่อยาวเลยเนี่ยเพื่อนเบอร์มิวด้าเนี่ย ทำไงคุณกดสักสามแสนดีกว่าวะ
นั่นไง
พาไปตายไหนแล้ว
พี่หมัดพี่หมัด ผมอยากรู้ว่าไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดสิบเจ็ดไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดสิบสี่อ่ะกับไอ้ไอ้ห้าสิบสองเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหมพี่
อะไรกูไม่รู้คืออะไร
ก็ ซี พี ยู อ่ะพี่รู้ไหม
ไม่รู้โทรหาพี่เปาเลย
<laughs>
เจ๊
ไม่รู้ด้วยหรอก
ดูตอนนี้โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงนะ พี่มืดพี่พี่มืดพี่จับได้แล้วนี่เดี๋ยวมาเอากลับข้านให้ปะ
เออจับได้แล้วแต่เอากลับบ้านไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวผมเอากลับให้เดี๋ยวผมเอากลับให้
ไหนมันกลับยังไงอ่ะ
คือถ้าพี่จะเรียกกลับอ่ะพี่ต้องกดตัว J พี่เรียกมันอ่ะ
กดแล้วมันไม่กลับ
เอ้า
มันติดบั๊ก
แล้วก็ต้อง
โอ้พระเจ้าทำไมมันจะเป็นแบบ
โอเคยังไงก็กลับ
ไม่กลับพี่
ที่เดินไปเลยเดี๋ยวมันก็กลับมา
วิ่งกลับหลายเจแล้วอะ
เฮ้ยพี่ไม่กลับจริงป่ะพี่ต๊อดเหมือนมันเหมือนมันเหวออะ
เว้ยรีเวอร์เพจดีกว่าวะวันนี้
เม็กซิโกไงเพื่อน ต่อลูกหนึ่ง
กูตอบเพียงคือแต่มันเคยเจอกันในบ้านเม็กซิโกอ่ะเม็กซิโกบุกอย่างเดียวเลย แต่มุมโคตรเยอะเลยนะฮอนดูรัสอ่ะมุมเยอะมากเลยนะ แต่กับเม็กซิโกอ่ะ มีมุมให้แทงมาวะเพื่อนกูจะแทงมุมอ่ะ
มีสี่ลูกครึ่งน้ำเต็ม
เชสเซอร์เฮสเซอร์โอ้ง่วงนอนแล้วพี่ต๊อด
ดูว่ามุมมีถึงปะสี่จุดห้ายิงห้าห้ามุมอ่ะแค่ห้ามุมอ่ะ
เม็กซิโกมีตัวใครเก่งๆวะ มีไอ้นี่อ่ะอยู่คนหนึ่ง
อุ้ย แต่ที่รู้ๆอ่ะมันวิ่งกันโคตรเร็วอ่ะไอบอลเม็กซิโกอ่ะ เย็ดแม่วิ่งเร็วยิ่งกว่าจรวดอ่ะ
ที่มันอยู่ที่มันอยู่อะไรวะ อยู่ ชื่อว่าควยอะไรวะ จำไม่ได้แล้วเหี้ย
มันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละคนดูมัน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 
ที่มันอยู่ไอ้นี่อ่ะไอ้ไอ้อยู่นาโปลีอ่ะ
โอซิเมนเหรอ
ใช่ไอ้ตัวไอ้ตัวเตี้ยๆป้อมๆอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไดโนเสาร์กูตายโอ้พระเจ้า
ไอ้อะไรวะ แหมจำชื่อมันไม่ได้หรอก ปักหน้าแบบใหญ่ๆหน่อยอะ เตี้ยๆป้อมๆอะ
คน คนดูมีใครรู้ไหมอะ
นี่ไงโลซาโน่
ลาอูซิมิเนส โรซาโน่ป่ะ
โลซาโน
เออ
พี่ตอนพี่จะเล่นถึงตอนไหนนี่พี่
ไหม
ฮะ
เชื่ออะ
งั้นเดี๋ยวผมเปิดเปิดดิดนะพี่นะพี่จะทีมจอเลยพี่คุย
ฮะ
แต่พี่เล่นไปนะพี่
เห็นพี่มืดโป๊หาผมบอกว่า อาร์คสนุกจัดเลยอยากเล่นอยากเล่นยาวๆอ่ะพี่มืดก็ได้เล่นแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้ผมผมขึ้นมาไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าบอกว่าพี่พาผมออกจากตรงนี้หน่อยดิพี่ผมไม่อยากเล่นแล้วผมเล่นไปผมเล่นแล็กนาล็อกไปผมไม่ได้ฟังอะไรเลยเว้ยพี่
อ่า
บอกบอกเนี่ย ไอ้เหี้ยบอกว่า
ไม่ตอนนี้มันหนีไปเล่นแล็กอยู่
ใช่มันยังมันยังอยู่นะ
เออ
แล้วมันอยู่นะมันอยู่นะเอามันอยู่นะอันนี้เรื่องจริงนะ
ก็ปล่อยมันเถอะ คนมันไม่มีใจนะแบ็คเนาะ
เนี่ยเอามันมันอยู่นะเอา
จริง
ก็มันเล่นตัวมันละมันไม่เลือกความสูงความต่ำในตัวอย่างแคะเลยเฮีย จน
<laughs>
คนไม่มีใจอยู่ให้ตายก็
พี่พี่ตอนไอพี่ตอนพี่บอสพี่คนดูบอสบอกอะที่เป็นดาบดาบช่องพี่ปะ คนนี้ปะ เขาบอกเดี๋ยวพี่ก็ไม่ตื่นหรอก
ไหน ปะกูต้องสร้างอะไรให้ตัวเองละไอ้เหี้ย
เฮ้ยและ ไอเล็บยาวอยู่กับพี่วะนั่นอะ
ไอ้เหี้ยไอวอรี่โค้ดมึงยิงเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โหมดเดี๋ยวไอเวอรี่โค้ด ตำแต่ครึ่งแรกอะ
โอ้บอร์มิวด้ามีสกอร์แป๊บนึงนะดูแป๊บใครยิงวะเนี่ย
น่าจะสูงแต่ทีแรกหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งว่ะเพื่อน
ตกใจเลยดีนะกูไม่กดไป เหี้ยแม่งราคาหลอกจัดเลย อันนี้กูว่าต่อได้เดี๋ยวกูต่อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกูจะต่อละสักสามแสน เดี๋ยวต่อละเราราคามาก่อน
เป็นอย่างนี้แหละเบอร์มิวด้าเก่งๆนะ กูสูงกันมึงตอบปุ๊บกูสูงปั๊บเลย
กูกำลังจะต่อเนี่ย
แต่กูสูงปั๊บเลย
โอ้โหราคา
พี่ตอนผมเอาหนังมาผมเอาหนังมา
เพื่อนไฟเขียวใช่ไหมถ้าไฟเขียวกูจัดเลยนะมันเหลืออยู่สาม
ได้
นั่นแม่งมันมันพิมพ์มาหากูบอกว่าเงินล่าช้าที่อะไรมันบอกว่าต่างประเทศมันโอนช้าเหรอ กว่าจะถึงอะ
ช้าดิพี่
โอนให้กูเมื่อวานนะเพื่อน
วันสองวันแหละมั้ง สี่สิบแปดชั่วโมง ไม่ดิโอนบิตคอยน์มันต้องเข้าเลยดิพี่ถูกป่ะพี่มืด
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอนเป็นเหรียญมันต้องเข้าเลย
ไม่เคยรับเลย
ไม่รู้อ่ะมันบอกขอภายในความล่าช้าอะไรแค่นั้นอ่ะ
น่าจะเป็นที่ฝั่งเขาที่ยังไม่ได้กดโอน
ใช่
ถ้าโอนแล้วอ่ะมันเข้าเลยบิตคอยน์อ่ะ เดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่ามันซื้อขายกัน ไอ้นี่อยู่แล้วไง
หนึ่งหนึ่งไหลหลอกจากถ้าทำทรงไหลขอบถ้าทำทรงราคาไหลเขาบุกยับ ผมน่าไปส่งได้ไหมครับคนดูตอนนี้มันหนึ่งหนึ่งแล้วอะนาทีสามเอ็ดอะคนดู มันมีคนดูคนหนึ่งอะที่กู
แต่แม่กูจะจับตัวนี้
มันชื่อมันชื่ออะไรคนในแก๊งเราชื่อสกายอะไอ้ฟ้าไอ้คิงแม่งบอกคู่ไหนกูไปคู่นั้นอะถูกสี่คู่อะเข้ารัวๆแล้วคู่ที่ห้ามันบอกว่าให้ไปกดคู่ไอ้เซนทรัลมารีเนิร์ดไว้อะมันบอกว่าคู่นั้นอะกดได้พี่
ฮะ
มันบอกเซนทรัลมารีเนิร์ดอะให้กูกด มันบอกมันแล้วมันก็บอกอีกว่ามันอะไรวะละมันบอกว่าบอลบอลบอลงานก็คือสูงได้ แม่งสูงจริงสูงแรกสูงหลัง กูก็เลยไปกดอ่ะ
คนพวกคนเล่นเล่นบอลเป็นมันดูง่ายนะพี่ถ้าอย่างนั้นอะ
เปลี่ยนแล้วล่ะเนาะ เปลี่ยนได้ไงหมดหมดไปกี่บาทล่ะเซียนยูรูอ่ะ
ถูกปะวะ <laughs>
ปูนเนี่ย
แล้วพี่เสียอะไรพี่ตอน
อยากไปจับแต่สัตว์เนาะไอ้เหี้ย ไปจับแต่สัตว์ไอ้เหี้ย
พี่ตอนดูดูคอมเมนต์ล่าสุดพี่ <laughs> พี่ดูอ่านดิ
นี่คือครบลูก
เอ้ยถามคนดูดิ สูงไปได้อยู่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
สี่เมตรอะเพื่อน
สี่เมตรกูก็อยากไปอยู่นะ แต่ไม่ไม่จับก็กินอะ ว่านะ
ชอบก็จัดชอบก็จัดประหยัดทำไมอะเพื่อน
<laughs> แล้ว ราคามันอัปเดตอะกูอยากจัดเนี่ย เอบาลานอสเนี่ยแสนหนึ่งอะกูมอบให้มึงเลยอะ โง่ชิบหาย ทำไม่ได้เนี่ยอยาก
ขอถามสาระครับ ไม่กลัวชีวิตชิบหายหรอ
โอ้โห
ถึงจะ
เฮ้ย
ถึงจะบอกว่าเล่น รู้ตัวเองก็เหอะตะมาตอบกูหน่อยกูสงสาร
เฮ้ย มึงตอกย้ำหรืออะไรนี่
เอามันก็เป็นความสุขด้านละด้านนี้เนาะเราชอบด้านนี้เราก็
ใช่
ทำไปไงเรา
อันนี้อันนี้จริงอันนี้จริง
แล้วจะให้กูไปข่าวพ่อข่าวแม่ไหม
เรามี
หรือว่าให้กูไปปล้นทองชิงทรัพย์แล้วแบบออกข่าวอ่ะหน้าตาเบอร์ออกปล้น
พี่อ่านคอมเมนต์นี้อีกดิ
โจรหื่นปล้นร้านทองสตรีมเมอร์ชื่อดังโจรหื่นปล้นร้านทองข่มขู่สาวร้านร้านทองเนี่ย โจรหื่นนะนายเหี้ย จากนี่นะคะเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะคะจากสตรีมเมอร์ชื่อดังนะคะ เหมือนอดอยากอดแห้งแบบทั้งขโมยทองขโมยอะไรมาขโมยทั้งที่ร้านน่ะ
เฮ้ยพี่มืด
เชื่อหมดเลยโอ้ไอตานี่มา
ว่าไง
พี่จะบอกพี่เอามาสลบเลยนะ
ใช่ลมยักษ์ทำไม
เฮ้ยจับพระไอ้นี่ให้กูหน่อยดีกว่า
เคยจับได้เปล่าไอ้แบ็ค
พี่ยิงจะพี่ยิงจนสลบเลยเหรอ
เนี่ย ใช่ เคยจับได้ปะ
ไม่เคยเหรอพี่
ตัวนี้เบาๆ ใช้ไปยี่สิบกว่านั้นอะสามสิบกว่านั้นอะ
ตัวไหนวะ
โอ้ย โอ้ยมีคนสอนพี่เต้นเลยพี่ต๊อดอ่ะ
หาหากินกับการพนันมันไม่เจริญหรอกเงินมันร้อนเดี๋ยวก็หมดบ้านไม่มีให้แม่เห็นสักพักมาแต่งหายการพนันเพราะการพนันสุดท้ายขายแม่
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่งพูดโอ้
อันนี้น้องเอาน้องเอาชีวิตประจำวันของน้องมาบอกพี่ป่ะเนี่ย ฮัลโหลน้องู
ไม่คนด
ขำอะไรในแบบ
ไม่
ดูเลเขาพิมพ์แล้วมึงขำเนาะเหมือนมึงแบบ
ไม่ มันมันก็เล่นมันก็เล่นเอาสนุกถูกปะ
ไม่ ไม่พี่ผมไม่ได้ขับอย่างนั้นทำไมทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้วะพี่ อ่ะมีคนบอกว่าอ่ะ เล่นบอลไม่เอารวยเอาตังค์ไปซื้อแล้ว
เพื่อนผมว่าเขาเขาอยากเล่นเอาสนุกแบบคู่หนึ่งสามสี่พันอยู่แต่เขา เหมือนเขาบอก
มันไม่สนุกไง
แบบไม่สนุกไง ต้องเล่นคู่สองสามแสน หมดแล้วก็ร้องโอดโอยอ่ะมือสั่นขาสั่นอ่ะนอนร้องไห้อ่ะกับเมีย
ไม่มึงก็ลองดูมึงอ่ะกูบอกคนดูนะมึงอ่ะมึงจะไปหาพูดกับใครนะเอากูถามมึงเลยคนดูมึงแทงไปสามแสนอย่างเงี้ย แล้วมึงอยากได้คืนสามแสนที่มึงเสียไปอ่ะมึงลองไปเล่นว่ะคู่ละห้าพันอ่ะแล้วมึงได้อ่ะ <laughs> กูจะขำแห้งเลยแหละทำไมมึงเสียเป็นแสนนะอะไรเงี้ย มึงก็ลองแทงไปดูมึงก็ลองแทงไปดูถือว่าสองแสนก็ได้อ่ะแสนเดียวพอแล้วมึงก็ไปตามคู่ละ สามพัน หมื่นหนึ่งเงี้ย ตามได้ก็ให้ถีบปากเลยนี่ ไอ้เหี้ยตามไปเถอะเจ้าบอกยิ้มแป้นอ่ะโอ้ตามทีพันสองพันรอวันมดอ่ะ
โอ้ย
เสียมาแสนหนึ่งแล้วเนาะ ตามคู่พันหนึ่งห้าพันอย่างเงี้ย ตามเอาอ่ะไปตามมาใครได้อ่ะนอกจากปล้นร้านทองอ่ะ <laughs>
มาแต่งก็ขายไม่ได้เพราะมึงขี้ใส่รถไว้ไม่มีใครซื้อต่อ
เฮ้ยพี่มืด มันมีคนเป็นจริงเหรอ
อ๋อ เป็นจริงเป็นจริง
พี่โอ้โห
แต่ดูพี่มืดยิ้มขำเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งกับผมนะ
โอ้ไม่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 
ลบเลย
วันนี้มันไม่ดีเอ้าคนดูมึงหาพูดเออ
ลบแชทเลยอะ ลบแชทเลย
แบ็คมึงไปจับนกไอ้นี่นี่อาเจนดิ
ได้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 พี่
อาร์เจนตินาแพ้เมสซี่โมโหอะเมื่อวานเนี้ย โอ้ยแพ้อุรุกวัยไอ้เหี้ย
โอ้ยหลุยส์ซัวเรสยังลงอยู่ปะเนี่ย
โอ้ยลงแล้วพี่ลงจนขึ้นมาแล้วหลุยส์โซเลสอะ ไว้หินกูบอกให้ช่วยกันหาแม่งไม่มีใครหาหินเลยพี่มืดก็จะจับแต่ซัด
เอ้า
ไอ้แบ็คก็จะไปไหนก็ไม่รู้
อยากได้ตัวใหญ่อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เอาไม่
มาช่วยหาหาหินหน่อย
โอเคครับพี่จะช่วย
ตัวไอ้ฟ้ามีเฮียอะไรเด้งเนี่ยชีวิตมันเนี่ย แปดอะไรเลยเฮีย ปึกเอ้ย พร้อมเล่นเล็กนาล็อกไอ้เฮียเฉพาะเกมอย่างงี้มึงยังไม่ผ่านเลย
โอ้ย
ไอ้เฮียข่าวเล่นเล็ก เติมพันหนึ่งอะเล่นของฟรีอะ
พี่บัตรดูดิพี่มีคนเป็นถึงพี่ด้วยอะ แม่ง เอาทุกคนเลยนี่หว่าพี่ดูดิ
อะไรวะ
ว่าเลย
โอ้โหมันพิมพ์อย่างโอ้โหมันพิมพ์อย่างเฮี้ยเลย
อุ้ยปลากัดกูจะตายโอ้
พิมพ์ว่าอะไรอะแบ็ค
อ่ะผมไปอ่านให้ฟัง พี่คิงบอกเอออะไรนะเออไม่ใช่พี่คิงเล่นบอลเมียไม่ด่าแล้วเหรอครับหรือว่าเมียไม่รู้ ที่พี่คิงบอกมีความสุขพอหมดก็ไม่มีแรงทำอะไรอยากนอนผ่านไปวันๆ
ไอ้นี่ไอ้นี่เคยเคย
เอาเอาชอบใจนะนะ
ไอ้นี่มันเคยเคยเคยผ่านนะกูจะบอกให้ไอ้ไอ้คนอย่างเงี้ยที่เม้นความรู้สึกอย่างเงี้ย ไอ้นี่เคยผ่านนะกูบอกให้เคยหมดแบบไม่รู้ละหลักกี่บาทอะแต่เคยผ่านอะ ไอ้คนที่ไอ้คนที่เม้นอะรู้เลยว่าต้องทำยังไงอะเวลาหมดอะ
<laughs> นอนผ่านไปวันหนึ่งอะเพื่อแบบให้บอลมันได้เตะใหม่อะ
<laughs> เวลาเสียไม่อยากนอนชิว พี่เถอะ
หาคู่ซุนอะบอลที่อะไรกูก็เอาอะเพราะกูมดแล้วไง
ว่าผมอยากรู้ว่าคนแสดงว่าคนดูก็ผ่านรู้รู้รู้ทุกวิถีทางเลยแหละ แม่งเหม็นยัน แม่งเหม็นยันแบบการวิธีการนอนเลยอะ นอนข้ามวันอะ
ไม่มันต้องถึงขั้นแบบ นอนหลับอยู่แล้วผวาอะ
ไม่ผวาได้ไงล่ะครับท่าน
ต้องเก็บไปฝันนะว่าบอลบอลกูชนะไปแล้วอ่ะ
โอ้ผมเคยเป็นอะ
<laughs> ตื่นขึ้นมาเอ้าทำไมสกอร์เป็นเงี้ย
เย็ดแม่ เออตอนแรกผม ผมเคยเป็นนะไอ้พวกที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบเอ้ยคิดว่าบอลกินชิวๆอยู่แล้วอย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยผมสูงไอ้ไอ้ไอ้นั่นไปอะ ไอ้คู่อะไรวะยิงสามศูนย์อะอเมริกา
อ่า
คิดว่าสูงเอ้ยชิวๆสูงอยู่แล้วแหละเพอเผยไอ้นั่นก็ยิงได้ลูกสองลูกเย็ดแม่อเมริกายิงสามศูนย์รวดมันไม่ยิงเลยสามสูงสามจุดห้าด้วย ไอ้เฮียหนาเงิบเดี๋ย ตื่นมาผวาโอ้ยไอ้เฮียแต่ยังได้คู่ไอ้นี่ คู่อะไรวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ไอ้เฮียนั่นอะตาย
ปลอบใจตัวเองก๋วยเตี๋ยว <laughs> ด้วยสามหมื่น
เออมันต้องคิดอย่างนั้นเวลามึงกินเหมือนมึงเลี้ยงเพื่อนอะ
เออจริงอันนี้อันนี้จริงนะ มันเป็นข้อคิด
เหมือนมึงกิน
ก็ก็ก็กูไม่ได้บอกเมียกูเนาะว่ากูอะเสียบอลแล้วมึงคิดดูดิจากคนเสียลบลบลบเขาอะสองละเออเพื่อนมึงได้แทงสูงไปปะเบอร์มิวด้ายิงแล้ว
อ่า
บิวน่าไม่ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อ่ะกูอะเสียไปสองล้านแล้วเมียกูเมื่อวานเนี้ยไปกรุงเทพไปกับดิว
เบอร์บิวน่าคือคู่ไหนวะ
เบอร์มิวด้าไง
ที่มันยิงหนึ่งหนึ่งอ่ะเหรอ
เออ
แทงไปเพื่อน
สูงสี่ลูกใช่ไหม
ใช่
สวยมากเพื่อน อ่ะแล้วแล้วกลัวเสียใช่ป่ะแล้วเมียกูกูไม่ได้บอกเมียว่ากลัวเสียบอลแล้วเมียกูกลับมาไปเดินสยามซื้อทรงซื้อเสื้อหมดไปทั้งหมดสี่แสนเจ็ด เขาบอกกูเอาบิลมาให้กูดูอุ้ยตกใจเลยโอ้โอ้โอ้เสื้อโทรศัพท์ดิวเสื้อนัดเสื้อกูเป็นเสร็จสี่แสนเจ็ดครับอุ้ยเก่ง
เออ
เฮ้ย
เก่งเก่งไอ้กูเราก็ไม่ได้บอกว่าเออเราเนี่ยเสียนะ โอ้หน้ากูฟันมันแบบตึงเลยอ่ะ
มึงเอ้ยกูจะเล่าให้ฟังเหมือนกันเลยเหมือนเดี๋ยวนี้นี่นี่มึงมีสมุดเล่าใช่ไหมนี่กูจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังมึงมึงเล่าก่อนเลย มึงเล่าเสร็จอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ดีใจใช่ไหม
ที่รักเขาเขาช็อปเงินเขาช็อปไปสี่แสนเจ็ดนะของเต้าอ้วนสองแสนหกของเขาแปดหมื่นของดิวห้าหมื่น ไม่รู้หรอกเท่าไหร่อ่ะประมาณนั้นอ่ะ
เรื่องของกูดีกว่า นัดกันไว้จะไปกรุงเทพจะไปซื้อไอ้พวกไอ้ของแบรนด์อะตอนนั้นมีเป็นร้านอะก่อนก่อนก่อนหน้านั้นนะเพื่อนจำได้บ้านที่กูบอกมาเป็นร้านอะ
โอ้โอ้
อ่ะพอพอเอ้ยใครใครตายปะน่ะ
ผมดิ
ที่มืดเหรออ๋ออ่าอ่าแล้วทีเนี้ยพอพอไปช็อป
ผม
พอจะไปช็อปกันถึงวันวันวันไหนวะโอ้แต่งตัวพี่นุ๊กแต่งตัวแต่ตีห้าเลยจะไปแบบ จะไปซื้อพวกของหลุยส์วิตตองอะพี่
โอ้ย โอ้ย
เขาแต่งตัวแต่ตีห้า ผมก็ยังนอนพังงาบกูจะบอกมัน แกล้งไม่ตื่นดีกว่าไหม หรือว่ารับเพลินเพราะว่าวันอังคารมันจะวันอังคารแล้วไง
<laughs>
<laughs> วัน แล้ววันนั้นมันวันอาทิตย์อะ ยังไงดีวะถ้าไปซื้อนี่กูก็ต้องหาเพิ่ม ไอ้เหี้ยเอ้ยแปดแสน แล้วกูเสียไปแปดแสนแล้วตอนนั้นมีร้านหนึ่งด้วยแล้วตอนนั้นมีร้านหนึ่งก็เหมือนติดตัวสองแสนกูว่าไปซื้อแม่งหลุยส์ตองก็สามหมื่นแป๊บแป๊บก็ครบแสนแล้ว
ก็ได้หลับไม่ตื่นเหรอ
เอาไงดีวะ ไม่ใจ ไอ้เหี้ยเอางี้ดีกว่าวะ คุยกับมันตรงๆเลยดีกว่าว่าโดนหรืออะไร สุดท้ายคุยกับเขาตรงๆพี่ โดนไม่ได้ไปเอ้ยไอ้ไอ้ที่นี่ตายเนื้อมันเยอะป่ะวะไอ้ตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ
พอพี่จำมันเหรอ
พี่มาลีครับจริงไหมที่พอมีตังค์หน่อยก็เอาไปลงบอลหมดพอเสียหมดก็มา stream หลอกเอาเงินคนดู
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็เรื่องจริงมันก็มาจากเรื่องจริงนั่นแหละอันนี้ก็ไม่เถียงหรอกครับ
โอ้
ผมแม่งยิงสี่ศูนย์เลยเฮีย
ใครวะ
ไอ้เฮียนิกาการัว
โอ้กูตายแล้วกาการูไอ้ยี่นั่นก็โง่โง่ไอ้เหี้ย ครึ่งหลังมันเอาอีกสองเม็ดเลยนะวะ ตัวจมหกศูนย์ไหมนี่เพื่อนอยากกดซ้ำไหวเหี้ยไป ไปต่อมึงไปเลย มันยิงมึงไม่ได้มึงก็ยิงมัน กูเอง เหี้ย เป็นอย่างโง่ไม่ได้โง่ธรรมดานะโง่โง่ไอ้เหี้ย
พี่ตอน stream นี้หน่อยดิพี่ฟังหน่อยพี่ไม่ไหวแล้วอะขอไปนอน
โอ้ย
งั้นลงเลยไหมพี่
จะลงทำไม
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่มือ stream ได้ป่ะผมอยากคุยกับคนดูอ่ะพี่
อัน
มันดิ
แต่พี่อ่ะได้หมด
ครับ stream ได้ไหมพี่
อยากคุยเหรอ
ฮะ
อยากคุยกับคนดูอะนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่มืดลงได้ไหมพี่มืดขึ้นได้ไหมพี่มืด
ไอ้แบ็คไปแล้วเหรอ
อ่ะงั้น
เออแบบดอกให้ไปไม่ได้หรอ
อ่ะงั้นงั้นงั้นผมผมพี่แชร์แชร์ลิงก์นี้ได้ไหมผม stream ยาวนอนเลยผมนอนเลยเนี่ยอ่ะ นอนหน้าคอมนี่แหละ
อ่ะมึงดูกูก็ได้เดี๋ยวกูแชร์
อ่ะอ่ะอ่ะ พี่อยู่ พี่มืดฝากด่ามาได้พี่ถ้าเลือนเกินพี่ฝากลงหน่อยได้ไหมพี่
ได้เอาเดี๋ยวมา
พี่พิมพ์พี่พิมพ์ให้หน่อยพี่พิมพ์ให้หน่อย
เพื่อน เพื่อน
ครับ
ถ้าสมมุติลบสองมึงลบมึงก็กูถ้าไม่ใช่มึงก็กูดิถ้าสมมติว่ามึงลบสองล้านอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอวันเกิดมึงอย่างเงี้ยมึงกินแบบลบสองล้านแล้วมีคนเฮฮาปาร์ตี้คิง happy birthday นะ happy birthday นะ
ไม่เราก็ต้องแยกให้ออก
ไม่มันแยกไม่ออกว่ะเพื่อนกูเคยเป็น
มันต้องออกดิไม่ออกไม่ได้ดิไม่ออกมันก็ทำงานไม่ได้ดิ
วันวันเกิดกูอ่ะ วันวันเกิดกูอ่ะกูเคยแทงไปสองแสนนั่นแหละมั้งแล้วเงินในบัญชีกูมีอยู่สามแสนอ่ะแล้วกูจัดอะไรเรียบร้อยแล้วเบสเซ็ตอ่ะจัดจัดมาแล้วแล้วทีเนี้ยมันมีเงินกูก็อยากเป็นห้าแสนเนาะเงินอยากได้ค่าจัดงานวันเกิดคืนอ่ะ เจ็ดแม่ไหนว่าจะดวงจะดีวะไอ้เหี้ย ไอ้วันนั้นอ่ะบอลไม่ยิงเลยอ่ะกูคิดอะไรไม่ออกเลยโอ้ยอย่างวะเจ็ดแม่ทำอะไรลงไปวะกู เอาจริงๆนะวันนั้น ทุกๆเอ้ยเอาจริงๆที่ทุกวันนี้กูจะออก บี เอ็ม แต่น้องมาแต่แต่แต่ต้องมาออกซีวิก แต่ต้องมาออกซีวิกเพราะคิงกับตะ <laughs> ปั่นสล็อต
ที่มีเคี้ยอะไรของมึงมึงเอาอ่านมั่ว
อ๋อต้องมาออกแค่ซิตี้เพราะมันจะล็อตอยู่ ไม่ซิตี้ตัวตัวแต่งใช่ไหมล่ะตัวท็อป
ก็ player เลยดิมึง มึงก็ยิงเขางามไส้โพดไอ้เหี้ยยิง แต่ไอ้เหี้ยนั่นไม่มีขาเลยอะ มันนักโพด กูจะกดลองซ้ำกูยังไม่กล้าลองเลยนี่กูไปสูงได้ไหมนี่ แต่กูรอเล่นเม็กซิโกดีกว่าแสนหนึ่งเนี่ย กดได้ทีละหกพันเย็ดแม่
คู่ไหนเอ้ยเว็บไหน
เป็น
กดได้เยอะอยู่นะเว็บพี่แบงค์อ่ะ
มุมมาเหรอ
คืนหลอนอังคารผวา
เบอร์หกพันสี่
เอามันเป็นอังกฤษเหรอ มุมบราซิลวันนี้กูได้มุมบราซิลห้าหมื่นแต่ สูงสองลูกไอ้เหี้ยครึ่งแรกยิงให้ไอ้เหี้ยหนึ่งศูนย์ สองลูกไง ฟินแลนด์กูก็สูงเพื่อนจัดไปสี่ศูนย์ สูงสองอะไอ้เหี้ยกูโคตรชอบเลยไอ้พวกบอลโลกแล้วสูงสองกูชอบมันมีสกอร์ตลอดเลยนะเว้ย แรงละหลายบินด้วยเตะมุมห้าลูก เพื่อนบอลมึงมาเพื่อน เพื่อนเลิฟ เพื่อนเล่นเป็นเพื่อนได้ไหมพี่
เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย
ไอ้ฟ้ามันมันมันก็อยากเล่นไหมพี่แต่มัน ติดหีเหี้ยอะไรของมันไม่รู้
ไม่ ว่ามันง่วงนอน
มันไม่ได้ง่วงหรอกพี่ ถามพี่ตรงๆมันจะง่วงได้ไงพี่พี่ก็รู้
<laughs> มันเพิ่งตื่นเหรอ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดมึงอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย